สวัสดีนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองชั้นอนุบาลหนึ่งทับสามที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เราได้เรียนหน่วยโรงเรียนน่าอยู่ใช่ไหมคะ คุณครูขวัญเนี่ยก็เลยมีนิทานสนุกๆจะมาเล่าให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
ป๋องแป๋งไปโรงเรียน เรื่องสองขา ภาพมงคลหวานฉ่ำ เปิดเทอมวันแรก ทั้งแปลกทั้งหวั่น ป๋องแป๋งใจสั่น ร้องลั่นวิ่งหนี แม่คว้าลูกกอด ปลอดภัยที่นี่ รูปพ่อแม่มี อยู่ที่ใกล้ใจ ยกมือไหว้ครู รู้จักเพื่อนใหม่ สบตายิ้มให้ ชวนเล่นไล่จับ โบกมือบายบาย บ่ายแม่มารับ สัญญานะครับ รับคำใจเย็น แม่ไม่หายไป เข้าใจคิดเป็น เหมือนกับของเล่นที่เห็นซ่อนอยู่ โป๊กเป๊กค้อนใหญ่ ไว้ตอกตะปู หาน็อตเข้าคู่ เรียนรู้เล่นแข่ง เลือกจับขยับถือ นิ้วมือแข็งแรง ขรุขระนิ่มแข็ง แบ่งปันกันดี ปั้นดินเล่นทราย ชอบระบายสี เล่นกันสนุกดี ตีกลองร้องเพลง กินข้าวแปรงฟัน แข็งขันคนเก่ง เข้าห้องน้ำเอง หนูเก่งจังครับ ที่นอนนุ่มอุ่น หนุนหมอนนอนหลับ ตื่นมาแม่รับ กลับบ้านจ้าลูก
อ่าจบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องป๋องแป๋งไปโรงเรียนนะคะ เหมือนกับเด็กๆเลยที่จะต้องมาโรงเรียนใช่ไหมคะ ก่อนจบคลิปนี้นะครูขวัญเนี่ยขอมอบหมายภาระงานชิ้นที่สองให้เด็กๆได้ทำกัน นั่นก็คือถ่ายรูปอุปกรณ์การเรียนที่หนูนะคะจะนำมาใช้ที่โรงเรียนในวันเปิดเทอม เสร็จแล้วก็ใส่รูปลงไปในไลน์กลุ่มของเรานะคะ แล้วก็เราจะมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย